นี่ครับ ก็สำหรับมื้อนี้ผมก็พามายางตลาดนัดบ้านคำหนามแท่งครับ ตำบลนาคาย อำเภอตาลสุมครับพี่น้อง นี่ครับ ภาพบรรยากาศในตลาดเพิ่นเด้อครับ ข้างหน้าจะเป็นตลาดครับ นี่ครับ เป็นหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านคำหนามแท่ง ตำบลนาคาย อำเภอตาลสุมครับ เป็นตลาดนัดระหว่างหมู่บ้านครับ เดี๋ยวผมจะพาย่างเข้าไปข้างในครับ เอา เป็นหมากอีหยังล่ะนี่ เป็นหมากอีหยังนี่ บักสะเวอ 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 เขากินแนวใด เขาไปเฮ็ดจั่งใดกิน
ใช่ครับ ไปทอดก็ได้
โอ้ เป็นนึ่งเอา
หวาน คนไทยเอิ้นผักหวานนะ คนไทยเอิ้นผักหวาน
งา จักบาทงา
10 บาท
งา 10 บาท งา 10 บาท เอางาไป
ถุงละ 20 สามถุง 50
ผักกะแยงก็งามงาม ผักกะแยงงามงาม เดี๋ยวเอาอัน หาเหรียญ 10 บ่มีดอก เอางา เอางาไปอันนั้น เอาสองถุงก็ได้
ไม่แน่นมะนาวโล ไงมาปลาโล 30 เลยนี่มา บ่ได้หลาย มันนี่คนมาพบผู้มีปลา
ปลาแล้ว
ใส่อยู่ใส่นี้ว่าอันนี้โล 50 นี่
หอย หอยขี้กระต่ายสิ
50 หอยกระต่ายที่ใส่นี้ว่า
หอยขี้กระต่าย โอ้ เออ หอยขี้กระต่ายว่าซั่น
หอยหน้ามาขี้กระต่าย
หอยขี้กระต่าย
หอยโล 50
โลละ 50
หอยหน้ามันสิไปเลี้ยงมันได้ เคยเลี้ยง
หวานครับ หนึ่งหวาน
น่ะ
เออ
หอยขี้กระต่าย
ว่าอยู่ มันสิแปลกๆ
เอาปลาไปอูเนี่ย มาตาก
หอยบ้านเฮาเราบ่
มันกินยากแล้วมันปลากระแยงบ่
ปลาย้อน มันสิกินยากปลาย้อน
ปลาย้อน
ก็แซ่บคือจังโล 30 บาทหนึ่ง
ปลาย้อนน้อย แซ่บคือเราว่า
นี่โล 60 ไงมัดหนึ่ง
กบ ตกกำลังงาม ตัวใหญ่ๆ งามๆ
ละ 100
ตัวละ 100 สีคือกบ สีคือกบหวาน
ปลาเวอร์
แล้วแต่ผู้มัก หวก เราเฮ็ดอย่างดี เราย้านมันเต้นออก
หาก็ตายดีเนาะ แม่
โอ้
คนซื้อหัวอาหารนี่กิน
ก็ไปหาเลี้ยงเขาซื้อดีกว่า
เอ้า บ่ได้เลี้ยงขายนะ มันบ่ทนซื้อให้กินติ
เออ
ซื้อโตมันโลด
เออ เออ เวทีเอาใส่ถุงมันยังบ่เต้น
ซื้อแพงกว่ากบ
โอ้ แน่นอน แน่นอน ตัวกำลังพอดีเนาะ ตัวกำลังงาม
นี่แหละพอดี
ตัวกำลังพอดี กำลังงาม บ่น้อยบ่ใหญ่ ยังบ่ทันพอโลอยู่ ได้หลายตัวเติบเด้ล่ะเนาะ ซ้ำสิได้โล โอ้ ปวดรถเอา
เต้นลงจากรถข่อยคือบ่ทันแล้ว มาดีเด้อ
ข่อยหักข่อยได้เด้อ
ปลาค่อคือเก่า ใส่งามๆ แล้ว ยังซุ่มนี่เป็นหยัง
ใส่ถุงเลยซื่อ
ใส่ถุงซื่อๆ นึกว่ามันตาย บ่ เราใส่ถุงไปซื่อๆ ดีๆ แล้วพร้อม พร้อมขาย
เพิ่นมา เพิ่นบ่ได้มาทีละคนเด้
เออ บัดถ้าเขามาแล้วเขามาเทื่อสี่เทื่อห้าโลดติ
เออ มาพร้อมกัน
<laughs> เออ ปลาเรากำลังงาม
เอาไว้เสร็จ
ทุเรียนอีสาน บักมี่ใหญ่ เทิงใหญ่เทิงยาว บ่ใหญ่ซื่อยาวพร้อม
ได้ในอีหยังดอก
ไอ้งา งา แม่น โอ้ย เมื่อคืนนี่เห็นนั่นพ่อใหญ่แม็ก ลาวแบกบักมี่อยู่ประเทศลาว เขาได้ว่า 20 กว่าโลว่าซั่น หน่วยหนึ่งอะ แม่น
มาขวดแน่เนาะ
หน่วยนั้นลาวซื้อเขาได้ 300 บ่ลาวซื้อ
20 กว่าโลยังเว้าพื้นกับมันสมบูรณ์เต็มที่นี่ 30 โล
นี่บ่ สิแม่นพันธุ์เดียวกันมาจักเนาะ
ผู้ปีสาม
โอ้ย แม่นความลาวอีหลี มันจักเป็นหนาม <laughs> คนลาวก็ว่าเป็นหนาม เป็นหนาม เต่า ปลาอะไรล่ะนี่ เอียน ปลาไหลกับเอียน ผักกะหญ้าผักขา
เอียนตัวเดียวกันกับเต่า เต่างอย เต่างอย
แกงอะไรนี่
แกงไก่
แกงไก่ แกงไก่บ้าน
แกงไก่บ้าน
บักนาวนี่
บักนาว
จักบาท
20 อันนี้ 10 เอาตัวไหน เอาใส่
เอาตัว 10 บาท มันเพราะว่าบ่ค่อยได้กินดอก
เออ
นาว 10 บาท
ใส่กัน
สองถุง
นี่ก็ 10 บาท
มี โอ้ย มันมีอยู่ที่ตุ่มหมู่นี่ก็ได้ บ่ครับ บ่ ลาบขมต้มแซ่บเหรอ เป็นลาบขมต้มแซ่บ ลาบขมๆ ต้มแซ่บๆ หมกอีหยังหนอ
หมกหน่อไม้จ้า
หมกหน่อไม้ หมกจักบาท
หมกละ 10 จ้า
หมกละ 10
แกงหน่อไม้ว่าซั่น โอ้ย กิน
โอ้ย ข้อยซื้อไปไว้
หมกละ 10 บาท โอ้ แล้วขายต้มขายลาบ เอาสองถุงเด้อ เอาสองหมก สองหมก
แมงวันมา
ลาบขมๆ ต้มแซ่บๆ เรา ผู้มักลาบมักต้ม ผู้มักหมกก็เอาหมก <laughs> ผู้มักลาบเอาลาบ อ้าว โอเค
นี่คือ 10 บ่ แม่น ข้อยเอาเป๊ะกบ
บ่ เบิ่งซื่อๆ ดอกครับ กระบอง
เนี่ยดีอยู่
กระบองขี้ย่างบ่
ครับ
ขี้ย่าง ขี้ย่าง หัวอาหาร ปุ๋ย เอากระเทียมอ่ะ
กระเทียม
กระเทียม
จักบาทครับ เรียกโลบ่ครับ
เอา 20 บาทก็ได้
20 บาทนี่ครับ
เอากระเทียม กระเทียม 20 อ้าว เป็นฝอย เป็นฝอย เป็นไม้กวาดอ่อน ไม้กวาดแข็งนะครับ ส่วนมากตลาดนัดกะจะมีส่ำนี้นะครับ เพราะว่าเป็นตลาดนัดชาวบ้านครับ ตลาดนัดชาวบ้าน คล้ายๆ ว่าเป็นตลาดนัดชุมชนครับ ตลาดนัดระหว่างหมู่บ้าน แต่ว่าเพิ่นก็มีของขายหลายสิ่งหลายอย่างอยู่แล้วครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง เครื่องใช้ไม้สอยมีเบิด นี่ครับ คันผู้ใดมักปลาครับ ประเภทปลา ปลามูล ปลาของ ปลาเซ มีเบิดครับ
นี่ครับประมาณ
ปลานางตู ปลาบัวนางตู
นี่นะครับ ไปประมาณ 200 เมตร อยู่ริมถนนนี่